ครับวันนี้วันที่ 24 นะครับ ธันวา 66 นะครับ ก็คืนนี้มาสุ่มนะครับ สุ่มจับปลาหมอนะครับ ในบ่อปูนนะครับ บ่อขนาด ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ 2 เมตรคูณประมาณ น่าจะ 5 เมตรได้ ตอนนี้ก็ตักมาเรียบร้อยนะครับ ตักมา ได้4ตัวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะเอา ไปชั่งดูนะครับ ก็มีตัวใหญ่ อยู่3ตัวนะ แล้วก็ฝั่งนี้จะ เล็กนิดนึง เดี๋ยวไปชั่งดูนะครับ ว่า4ตัวนี้จะได้1กิโลไหม แต่ผมคาดว่าน่าจะถึง ไม่ได้ถ่ายตอนจับนะ เพราะว่า มันมืดนะครับ แล้วก็มาคนเดียวด้วย ไม่มีใครถ่ายให้นะครับ ไม่ได้ขาตั้งกล้องมา ส่วนในบ่อก็ยังมีอยู่นะครับ โดดตึมตับตึมตับ ในบ่อก็จะเห็นแหนแดงนะครับที่เอาให้กินนะครับ เดี๋ยวเอาไปชั่งกันเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ มาถึงตาชั่งแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะ ชั่ง กระแป๋งก่อนนะครับ กระแป๋งประมาณ3ขีด ครับ3ขีด กว่า นะครับ3ขีดกว่า3ขีดนิดนึง นะครับ ก็ ปลาต้องได้ รวมกับแปลกแล้วนะครับ ต้องได้1กิโล3ขีดนิดนึง นะครับ เดี๋ยว เทเลย ตัว 2ตัว 3ตัว 4ตัว มาลุ้นกันนะครับว่า จะได้ไหม4ตัวโลนะครับ เป็นหมอใบโพนะครับ เริ่มเลี้ยงน่าจะ มิถุนาไหมจับไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไปดูข้อมูลนะครับในคลิปแรกๆนะครับ ตอนที่จับครั้งล่าสุด ได้6ตัวโลนะครับ เมื่อประมาณ2เดือนที่แล้ว เดี๋ยวมาดู1กิโล3ขีดกว่าไหม ตึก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 ปาด เกินนะครับ ได้1กิโล6ขีด น่าจะ6ขีดนะครับ1กิโล6ขีด1กิโล6ขีด เพราะฉะนั้น หักข้าวกระแป๋งไป3ขีดกว่า ตีไป3ขีด มันก็จะเป็น1โล3 1โล3หักอันที่เกินมานิดหนึ่งก็เป็น1โล2ขีดครึ่ง ตีเป็น1โล2แล้วกันครับ4ตัว1โล2ขีด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม